สวัสดีครับ ผมชัยฅนชอบถัก สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะได้มาแนะนำวิธีการถักล้อม องค์พระเนาะ เป็นการถักแบบชั้นเดียวแต่เป็นแบบสองสีนะครับผม ในลักษณะแบบนี้เนาะ มันมีหลายอย่างนะครับ ผมจะทำคลิป ลงไปเรื่อยๆนะครับผม เป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับผมสำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมอาจจะงงนิดนึงนะครับผม ให้ไปดูคลิปเก่าๆตั้งแต่เริ่มแรกมาเลยนะครับผมถ้า คิดจะหัดหรือว่าคิดจะทำนะครับผมมันจะเริ่มต้นตั้งแต่คลิปแรกไปเลยนะครับผม เริ่มต้นตั้งแต่คลิปแรกขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ เพื่อทำความเข้าใจเนาะ ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับผม สำหรับท่านที่เริ่มต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการถักล้อมแบบ สองสีชั้นเดียวแบบสองสีแบบในลักษณะแบบนี้นะครับผม มันจะถักได้หลายลักษณะนะครับผม แบบสองสีนะครับผม ผมจะลงคลิปเป็นขั้นเป็นตอนไปเรื่อยๆนะครับ มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม ให้เราตัดเส้นแกนกลางมานะครับผมให้ความยาวอยู่ที่60 นิ้วนะครับผมแล้วทำการพับครึ่งแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ พับครึ่งเสร็จเรียบร้อยเนาะ พับครึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็อยู่ในลักษณะแบบนี้ผมจะทำให้ดูอีกทีนะครับผม แบบนี้ พับครึ่ง แล้วเราก็พับครึ่งอีกทีหนึ่ง พับครึ่งเพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะทำเป็นบ่วงเนาะ ให้ทำให้เป็นเส้นแกน สองเส้นในลักษณะแบบนี้นะครับผมเนี้ย จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้เนาะเราก็เหลื่อมมานิดนึง ผูกด้วย เงื่อน กระตุกนะครับแบบนี้ครับผมต้องให้มัน กระตุกได้นะครับในลักษณะแบบนี้ เราก็ทำการคล้องที่เหล็กตัวนี้เนาะ เรายาวความยาวถนัดความยาวเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ เราก็ทำการ ผูกอีกข้างหนึ่งเนาะ แล้วก็ใช้เหล็กดัดตัวเนี้ย การคล้องเข้าไปเนาะ แล้วก็ดึงกับ กระเป๋าคาดเอวเรานะครับผม หรือว่าจะเป็นเข็มขัดก็ได้ครับ จากนั้นให้เราตัดเส้นถักนะครับผมเส้นคู่ถักแบบนี้นะครับผม ให้ยาวเส้นละ70 นิ้วนะครับผม หรือว่าเผื่ออีกนิดนึง รูองค์พระ ขนาดนี้สมควรที่จะ ให้ความยาวมันได้ขนาดไหนเนาะ ดูวิธีการถักกันเลยนะครับผมเราได้เชือกมา2เส้นนะแบบนี้ครับผม ผูกปมแบบนี้นะครับ เห็นเนาะ แล้วก็คล้อง กับเหล็กตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการถักนะครับผม หาจุดศูนย์กลางนะครับผม จุดศูนย์กลางของเส้นแกน2เส้นนี้นะครับผมเส้นเชือกต้องตึงนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับผมเอาพาดลง มาในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยว กลับนิดนึง ประมาณนี้เนาะ หรือว่าจะเอา ออกสีไหน สีมันจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนมันถักได้หลายแบบนะครับผมแบบสองสีเนี่ยครับผม ลักษณะนี้แบบนี้นะครับผม พาด ตรงเส้นแกนตรงเนี้ยสองเส้นแบบนี้เนาะ ยกขึ้นแบบนี้ครับ นะครับผม เลื่อนไปนิดนึง จากนั้นก็ดึงมาเนาะ สังเกตนะครับผมเส้นซ้ายมือผมจะเอาทับ เส้น ของขวามือตลอดนะครับผม แบบนี้ครับ จากนั้นมา มันอยู่ในลักษณะแบบนี้เนาะ เราก็ทำการเกี่ยว มันเข้าไปในลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็ สลับแบบนี้ครับผม มันจะดึงได้ไหม ดึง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  พระเรามาวัดนะมันจะได้ขนาดไหน เห็นไหมครับ จะได้ขนาดไหนเนาะ เห็นไหมครับให้มันอมเข้าไปนะครับในลักษณะแบบนี้ ถ้ามันได้แล้วเราก็ทำการถักต่อนะครับ โดนกล้องนิดหนึ่งโทษทีเนาะ เราก็ทำการถักต่อไปนะครับแบบนี้ ช่างมันเดี๋ยวจัดเอาแบบประมาณนี้ครับผม เห็นไหมครับ มันจะฉุกละหุกนิดนึงเนาะ เพราะมันเป็นการทำแบบสองเส้น มันต้องใจเย็นๆนะครับในลักษณะแบบนี้ ดึงถ้ามันไม่ได้ดึงเข้าไปอีก เห็นไหมครับ ได้แล้วเนาะ ลักษณะนี้ได้แล้วเราก็ทำการถักต่อไปครับผม ลักษณะการถักนะครับผมสลับแบบนี้ ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับผม เห็นไหมครับ ถ้ากลัวมันไม่ได้เนาะนิ้วมือขวาของเราเนี่ยแบบนี้ครับผม บีบลงไปเปลี่ยนมาเป็นซ้าย ในลักษณะแบบนี้นะครับผมจากนั้นมาสลับ เห็นไหมครับ ลายมันก็จะปรากฏไปเรื่อยๆแบบนี้ง่ายๆครับ มันจะเป็นลาย ใช้หุ้มหินก็ได้นะครับในลักษณะแบบนี้ครับผม ถ้าซ้ายมือแบบนี้เนาะ อันเนี้ย สังเกตนะครับผมบีบนิดนึง ช่องว่างหรือว่าเส้นมันก็จะวิ่งขนานมานะครับผม มันก็จะตรง ลักษณะแบบนี้เนาะ แบบนี้ครับ สลับกันไปสลับกันมาเรื่อยๆเนาะอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เปลี่ยนมือแบบนี้ครับผมช้าๆไปช้าๆครับแบบนี้ ยิ่งถ้าฝึกใหม่ๆนะครับผมมันจะเก่งไปทั้งตัวเลยครับ ในลักษณะแบบนี้เนาะ ไปเรื่อยๆนะครับน้ำหนักมือนะครับผม น้ำหนักมือก็เบาๆนะครับผม แบบนี้อย่าหย่อนเกินไปอย่าตึงเกินไปนะครับแบบนี้ตึ๊บแบบนี้ มันก็จะไปเข้าตรงไอ้ ปมมันพอดีเนาะ ถักไปสลับไปสลับมาแบบนี้เรื่อยๆครับ ง่ายๆครับผม มันคล้ายๆเป็นลายคลื่นน้ำนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับลายมันก็จะปรากฏขึ้นเนาะ แบบนี้ครับผม ไปเรื่อยๆครับ ไปช้าๆครับผมช้าๆได้ผาเล่มงามครับผมแบบเนี้ย ตึ๊บ บีบตึ๊บแบบเนี้ยครับผม ถักไปเรื่อยๆครับ สลับกันไปสลับกันมาเนาะ แบบนี้ครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ให้สังเกตนะครับผมจะใช้เส้นซ้ายมือนี่นะครับผม เป็นเส้นบนเนาะเส้นสีแดง ฝั่งขวามือนะครับผมดึงมาซ้ายมือแบบนี้ครับผม มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผม ลายมันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าสลับไปอีก อย่างหนึ่งมันก็ลายมันก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นดำหรือแดงก็ช่างนะครับผมถ้ามันอยู่ในฝั่งซ้ายมือนะครับผม ให้เอาพาดเป็นเส้นบนนะครับผม แบบนี้เส้นซ้ายมือจะเป็นดำหรือเป็นแดงก็ช่างนะครับแบบนี้มันอยู่ต้องอยู่ใต้แบบนี้นะครับผมแบบนี้ ไปเรื่อยๆเนาะ เห็นกันชัดๆครับ บีบตึ๊บ เปลี่ยนอีกข้างบีบอีกนิดนึงปุ๊บแบบนี้ครับผม เห็นไหมครับ ไปเรื่อยๆเนาะง่ายๆครับ ให้ได้ตามจำนวนความยาวที่เราต้องการนะครับแบบนี้ครับผม เป็นการถักล้อมพระแบบสองสีนะครับ แบบนี้มันจะถักได้หลายอย่างครับผม ช่วงนี้อาจจะเป็นการล้อมพระแบบชั้นเดียว แต่เป็นคลิปที่ มันเป็นลายเบื้องต้นนะครับผมให้เราทำการต่อยอดต่อไปนะครับผมมันถักได้หลายอย่างครับ ค่อยๆติดตามกันไปเนาะ เสียงรบกวนข้างนอกอาจจะมีนิดนึง ที่ผม สถานที่ที่ผมอยู่นี่มัน เป็นตลาดเนาะ ต้องทำใจ แบบนี้ครับไปเรื่อยๆครับแบบนี้ครับผม แบบนี้ครับ ถักไปเรื่อยๆครับ ง่ายๆเมื่อเราถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าตามันก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ จากนั้นก็เราก็ ลองเอา พระที่เราจะหุ้ม ดูนะครับผม ลักษณะแบบนี้เนาะ ทำเหมือนกันทุกอย่างนะครับผมในการถักหุ้มพระ ในคลิปก่อนๆนั้นนะครับผม ที่เป็นสีเดียวสีเหลืองนั่นนะครับผม ให้เราทำการตัดแต่ง เชือกเนาะ แต่งองค์พระ ให้มันดูดีนะครับ ทำเหมือนคลิป สองคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม32 33นะลองดูลองเข้าไปดูนะครับผม วิธีการตัดแต่งวิธีการผูกเชือกจะเป็นในลักษณะแบบไหน ลองดูในคลิปที่32 33นะครับผม เมื่อเราตัดแต่งเชือกแล้วนะครับผมมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมให้ตัดเส้น คู่ถัก ทิ้งไปนะครับผมแล้วก็ เราเส้นแกน4เส้นแบบนี้ครับผมเพื่อทำการหุ้มพระ ต่อไปนะครับผมแบบนี้เนาะ จากนั้นให้เราทำการผูกมัดปมเชือกนะครับผมในลักษณะแบบนี้เนาะ แล้วก็ ให้เศียรพระ ต้องตรงด้วยนะครับผมปมเชือกนะครับผม วิธีการผูกปมเชือกผมลงไว้หลายคลิปแล้วนะครับผมจะทำให้ดูอีกที เนาะแบบนั้นลักษณะแบบนี้ครับผม ดึงเนาะ ดึงแบบนี้นะครับผมจากนั้นไล่มาข้างหลังนะครับผมอย่าเพิ่งล็อกแน่นนะครับผม ในลักษณะแบบนี้เนาะ ก็ผูกเหมือนกันในลักษณะ ผูกเหมือนกันแบบนี้ครับผมค่อยๆไล่ไปนะครับ เห็นนะ ค่อยๆไล่ไปค่อยๆแต่งไปนะครับผม เราจะผูกยังไงเนาะกี่เงื่อน ให้ไล่ไล่ไล่ไปนะครับผมลักษณะแบบนี้เนาะ จากนั้น เราก็ผูกอีกปมหนึ่ง ฝั่งข้างหน้านี่เนาะ ก็ผูกอีกปมหนึ่ง ลักษณะนะครับผม การหุ้มพระแบบง่ายๆครับแบบนี้ ค่อยๆดึงนะอย่าดึงทีเดียวนะครับผมลักษณะแบบนี้ครับผมให้เราจัดหาเนาะ จัดหา ให้มันเข้า อม มันเป็นยังไงอมดีไหม ให้มันกลมเกินเนาะ ลักษณะแบบนี้เราก็ไล่ไปนะครับผม ไล่ไปทีละนิดทีละนิดเนาะ แบบนี้ครับผม แล้วก็ผูกไปเนาะ ลักษณะแบบนี้ผูกอีกทีนึง เห็นไหมครับ ค่อยๆดึงนะครับผมค่อยๆดึงค่อยๆจัดไปนะครับผม อย่าดึงให้มันตึงทีเดียวนะครับผม ค่อยๆดึงค่อยๆจัดไปนะครับในลักษณะแบบนี้เนาะ ค่อยๆไล่มานะครับผมถ้าเราจัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมดึงให้มันเต็มที่นะครับผม ดึงเชือกให้เต็มที่ดึงเชือกให้แน่นนะครับผมมันจะอยู่แน่นเลยนะครับลักษณะแบบนี้เนาะ ให้เราจัดไป ในลักษณะแบบนี้เนาะ จากนั้น ให้เราผูกอีกเงื่อนหนึ่งเนาะ สังเกตนะครับผมถ้าเรากะเชือกได้นะครับผม ลักษณะแบบนี้ช่องว่างตรงหัวนี้มันจะไม่ค่อยมีนะครับ สังเกตเนาะ ถ้าเรากะเชือกสั้นไปนิดนึงมันจะมีช่องว่างนะครับ ช่องว่างก็แก้ง่ายๆครับเหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับผม แบบนี้เราก็ไม่ได้แก้อะไรมากมายเนาะ แบบนี้ จากนั้นเราก็ทำการผูก ไปอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ครับผม ผูกไปอีกชั้นหนึ่งเนาะ แบบนี้ครับ จากนั้นก็ แต้มกาว นิดนึงไม่ให้มัน ปมมันคลายเนาะ ลักษณะแบบนี้ครับผม เห็นไหมครับ ในคลิปต่อไปมาดูวิธีการ ถัก ทำห่วงพระเนาะแบบสองสีแบบเนี้ยชั้นเดียวแบบสองสีอย่างเงี้ยมันจะออกหน้าตา จะออกมาเป็นยังไงคอยติดตามดูนะครับผม คอยติดตามตอนต่อไปพูดเป็นเหมือนหนังไทยนิดหนึ่งเนาะ ขำขันครับ เวลาเราทำงานนะครับผม ให้เรา มีความสุข กับสิ่งที่เราทำนะครับผมผลงานมันถึงจะออกมา ดูดีนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามครับผม ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วนะครับผม มีปัญหาที่จะปรึกษาหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับผม คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ผมจะทำการตอบให้นะครับผม ยินดีตอบทุกคำถามครับ กรุณากดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ท่านไม่ได้พลาดในคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม